สวัสดีครับกับผมนายณชนพงษ์พยาตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน จะมาเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ สี่ถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุพจน์แขกแพงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายกีรติทองแดง ร่วมกับคณะปฏิบัติการตรวจแนะนำคุ้มครอง และกำกับดูแลสถานประกอบกิจการค้าส่งผลไม้ โรงคัดบรรจุผลไม้ โรงผลไม้ ออกตรวจและให้คำแนะนำตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร Covid Free Setting ในพื้นที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร จำนวนสองแห่ง หนึ่ง โรงทุเรียนเป็นหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สอง โรงทุเรียนเจนิดวิหก ตั้งอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พบว่าทุกสถานประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมงประจำวันที่ สี่ถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจเรือทั้งหมด แปดสิบเก้า ลำ ลูกเรือที่ผ่านการตรวจทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า คน สัญชาติไทย สามร้อยสามสิบ คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งพัน คน สัญชาติกัมพูชา สามสิบห้า คน สัญชาติลาว สาม คน สัญชาติอื่นๆ หนึ่ง คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมาย และการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน